ไอ้แรงมาขับรถนี่เดี๋ยวร่วง
อุ้ยเชี่ยปืนไม่พอไอสัตว์พี่อยู่บนรถมันแต่พี่ไม่มีกระสุน
ที่ได้ดำน้ำในราคาที่แบบ หลักร้อยอย่างเงี้ย
ดำน้ำสกูบ้านะ
ชั่วโมง ดำน้ำดูปลา แต่ว่าถ้าเป็นถังใช่ปะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เท่าไหร่วะ
ไม่ได้ตั้งใจ
มั้ง
ไปไหนอ่ะให้ไปส่งเปล่า
อะไรวะ
ฮัลโหล สวัสดีนาย ฮัลโหลให้ไปส่งเปล่า อ้าวถามไม่ตอบ ให้ไปส่งไหมครับ ฮัลโหลไปส่งไหม เอ้ยขอโทษไม่ตั้งใจ
ยิงทิ้งอย่างเดียวตรงเนี้ย วันนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยอะ <laughs> นอกจากรั้ว
<laughs> ไปไหนมาคุยกันก่อน โดดขึ้นรถดิเนี่ยโดดขึ้นหน้ารถเดี๋ยวผมไปส่งกันไปไหน ไอ้เพื่อนมันมาไอ้เหี้ย อ้าช่วยด้วยเพื่อนมันมา
ที่อยู่ไหนอะ
บีหนึ่งนำสามสี่แยกห้าแยกเนี่ย
บีหนึ่งน้ำสามหนูไป ฮะ สี่แยกห้าแยก
ใช่ใช่
เมือง เมืองใหญ่เนี่ยนะ
ใช่
โอเค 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 โนอยู่ว่าโน ไฮโด
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
ไปไหนวะ ถอยมาถอยมาถอยมา
บีหนึ่งนำสามเหรอ
โอ้โหเฮียโดนปืนระเบิด
ตายเลยเหรอ
เออตายเลย
เตอร์ไหน
บีหนึ่งน้ำสามเอ้ยซีหนึ่งน้ำสาม
ทีหนึ่งน้ำสาม ไป
เฮียเตียงอยู่ไหนวะเตียงอยู่หนามบินด้วยกู
อยู่ตรงสี่แยกเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วรถรถจอดรถก็พังอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่จอดดับอยู่นั่นแหละโดน ไอตัวผมคุยกับมันอ่ะมันโดนพวกนั้นยิงเหมือนกันตาย สายจะเป็นคนดีไอ้เหี้ย ซีหนึ่งนำสามอะตรง
จุด ถนนเหรอ
ถนนขาวอะที่มันมีบ้าน เอ็น พี ซี แดงๆเล็กๆอะ
หน้าเราเนี่ยหน้าเรา ขวาขวา
ทางซ้ายนี่นี่ทางซ้ายนี่ ทางเอ็นเนี่ย
ไลฟ์ทีมดิเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอก อ๋อพนักงาน โอ้มันยิงผมนานนะกว่าจะตายอะแล้วสุดท้ายมันต้องเอาปืนระเบิดยิงรถไงมันถึงจะตาย ตอนแรกมันมีปืนกล
เจอรถว่ะ
รถพังอยู่ตรงเนี้ย รถเองปะเนี่ย
รถเขียวรถผมเปล่ารถเขียวนะ
ไล่เบาอ่ะนะ
รถแบบไม่มีรถไล่เบาอ่ะเออ
อันนี้คือรถไล่เบาอะ
ไม่น่าใช่อ่ะ
พี่ชุดส้มเปล่า
ไม่ไม่ไม่ชุดส้มอะไอตัวที่พี่คุยกับมันอะ พี่ก็ตายแถวนั้นแหละ
อุ้ยรถพังเลย
ปืนอะไรวะ
น่าจะรถเขียว
รถ airdrop
ป๊อปไปเอาอะไรมาปืนเต็มรถเลย
รถ airdrop รถไล่ airdrop
พี่แท็กเรียกไอ้นู้นเลยแต่ผมกับพี่น้อยอยู่นี่
ไม่ตี้นี้มันไม่โหดเท่าไหร่หรอกมันไก่อยู่
มันอยู่ไหนอะ
ซีหนึ่งนำห้าบ้านมัน
เมื่อวานไปยิงขู่มันไว้อะ
มันบังเอิญที่มันมีปืนระเบิดเฉยๆแหละ ยิงพี่ตั้งนานอ่ะ พี่ปืนพกยิงมันจะตายอยู่แล้ว
ไม่ใช่มันกลับบ้านไปนำห้าไปเอาของเหรอ อ่า พี่รีบมามา
เจอมันวิ่งอะทิศเอ็น
ซามาแล้วผมซามาแล้วพี่อยู่
เร็วรีบวิ่งมาเร็ว
เร็วไอสัตว์
เอา
วิ่งมารีบวิ่งมา
ไหนอยู่ไหนแล้ว
ทีสามนำห้า
ไอ้ป๊อปปะวะน่ะไอ้ป๊อปวิ่งอยู่ดังนำสองป่ะน่ะตัวเปล่าอ่ะ
ปีสาม
กระโดดอ่ะ
ทีสามนำห้า
เลี้ยวซ้ายมาดิ
ปีสามนำหา ไปทำไมอ่ะมีอะไรกันตรงนั้น
ทางแยก พี่ป๊อปโดนดัก
โอเค
ยังไงชื่อไอ้ป๊อปมาแล้วนะ
กูต้องรถร่มไปช่วย กูจะตายยังไงนี่
ไม่
ไม่วิ่งมาได้
ไอ้เหี้ยมันโดดร่มไม่ได้
ต้อง
บ้านเราวิ่งมาได้วิ่งตามเส้นเหลืองมา
หาตัวมันอยู่เนี่ย
น่าจะกลับละมั้งพวกนี้มันไม่ค่อยสู้มือเท่าไหร่อ่ะ
สี่สามนำห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ซี หนึ่งนำสาม
อ๋อ
มันอยู่ตรงไหนนะพี่น็อตรถเมื่อกี้ลืมแล้วตรงนี้ปะ
ตรงสลันตรงสลันตรงสลัน
วิ่งเลยผมไปหน่อยหนึ่งไปทางถนน
คาถานารูโตะอาบุจัมโบอาบุจัมปะ อยู่อยู่
แดงเรามันไม่มี ประตูด้วย
โอ้โหปืนอะไรวะทำไมมันแรงจังอ่ะยิงรถหายขนาดนี้เลยเหรอ
เออทำไมเหลือแต่โครงวะ
อืม ผมว่า พี จี ว่ะ เอ้า
เซิร์ฟดีเซิร์ฟดี
คือคือรถมีเกาะนะบาซูก้านะมึงแรงขนาดนี้เหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยตะลึงนะนี่ กูว้าวนะนี่ ไอตัวนั้นน่ะตัวยิง อาร์ พี จี มันอยู่บนหลังคารถเพื่อน
ก็ราคารถเพื่อน
อ่ามันก็ยิงออกมาได้แต่ตอนแรกอะมันเอาปืนกลยิงกับผมผมก็ขับรถอยู่ข้างในแล้วผมไปเจอปืนพก อยู่ในรถพอดีไง ก็เลยเอาปืนพกก็ยิงมันจนกระเพก มันกระโดดลงจากรถ
รถสีอะไร
อยู่ๆควักอาร์พีจี
เล่นรถเหลือแต่ซาก
มายิงผม
แต่ไอ้สี่แยกเส้นเส้นเหลืองขาวใช่ไหม
เออนำสามมาแหละ
ใช่ครับ
เวลาของขึ้นรถนะครับ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวผมไปถึงผมสั่งรถให้แล้วก็ เดี๋ยวผมจะสั่งอันนี้ด้วยไอ้ที่ไอ้ที่อัปเกรดรถแล้วก็ใครก็ได้ใส่ให้ด้วย ผมใส่ไม่เป็น
อ๋ออ๋อหยิบชิ้นเดียวกันเดี๋ยวก็เด้ง
ลากให้ ในรถมี อาร์ พี จี อยู่อันหนึ่ง
เดี๋ยวเอาคืนเลย
ไอ้สัตว์คารา
เมื่อวานมันไปโดน
ทางนะ
พลาด
โดนถล่มอยู่หน้าบ้านไง แค้น
ที่ไหนที่ไหน
ตีเก็บเอสไงที่เมื่อวานไปอยู่กันหน้าบ้านมันนะ
อ๋อ
นำห้าเหรอ ใครก็ได้พาผมไปเช็คบ้านหน่อยดิ
ต้องไปเอารถแก้กันรถคันนี้กระโปรงมันอะ
เดี๋ยววิ่งโคตรไกลเลย
พี่น็อตขอปืนก่อน
ให้ ให้ป๊อปพาไปเลยเดี๋ยวไปซื้อล้อใส่คันนั้นให้เสร็จก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวผมซื้อรถให้พี่
ไขควงไขควงไขควงขึ้นไป
ผมมีหกเจ็ดอ่ะผมจะไหวอยู่ชิว
มีปืนอะไรให้เล่นบ้างเนี่ย เอ เค มีกระสุนปะ มีเหี้ยอะไรเลย
ๆแสดงว่าต้องจับรถใหม่ใช่ไหม
ไป
มันมุ่งหน้าไปทางไหน
อ่าไอ้สัตว์กูไม่พลาดแน่เฮียรอบ
ข้ามสะพานเหลืองไป
บ้านมันน่ะเหรอ ข้ามสะพานไปอยู่ขวามือ
เฮ้ยมีรถมา รถแดงมาหาเราพี่ป๊อปวิ่งไปหาพี่แล้ว
โอเค โอเคโอเค
ไม่เอาปืนระเบิดติดไว้อะ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
รอมันจอดรอมันลง
รอรอมันจอดรอมันจอด
แยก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  เนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บบนหลังรถเจ็บ
เจอพี่น็อตแล้วเจอพี่น็อตแล้วอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
วะ ไอ้แรงมาขับรถนี่เดี๋ยวพี่เอาปืนระเบิด
อ้าวโอเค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 
เหลือจะยิงพี่ขับตามให้
ยิง
พี่ก่อน
อุ้ยเชี่ยปืนไม่พอไอสัตว์พี่อยู่บนรถมันแต่พี่ไม่มีกระสุน ไอเชี่ยไอ้ timing จะแบนอะไรขนาดนี้วะ
โอ้เรียบร้อย
ขอปืนหน่อยดิปืนไม่พอยิงอ่ะ bye bye
กูไม่พลาดแน่ไอ้สัตว์อยู่ไหนอยู่
ลาก
พี่เอา
ไหน
กลับบ้านมาเลย
ปืนอะไรมา
อยู่ไหนพี่พี่น็อต
ซ้ายน่ะตรงไป
ได้แล้วได้แล้วมันตายแล้ว
เหี้ย ขวา
ตายแล้วเหรอ
ขวาอะ
ตัวกับพี่จะตายแล้วตัวกับน้องสลานอ่ะ
ตายแล้ว
โอเคหมด
แห
พาไป
ไหนพี่อยู่ไหน
เอาไข่
จอดตรงเลี้ยวซ้ายไป
มันเอาไข่ควงเอาบัตรไอ้นี่มาด้วย
ซ้าย
โหมาเต็มเลยของไข่มันอะกับพี่ก็มี
ยิงปืนด้วย
advance เนี่ย
โอ๊ย
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไขพี่น็อตมารับก่อน
โอเค
แล้วอะไรกูตกรถ กูสลบอยู่
เอาเลยเอาเอาเอาโอ้ let's go
ยิงจนกระสุนหมด
เอา เอ็ม พี ไฟว์ ไปเล่นก่อนก็ได้ไหม
พี่ได้ปืนมันมาละ เอ พี ไฟว์ เหมือนกัน
เจม
แล้วลูกหมดแล้วมึงทำไงให้มันตายตัว
มันตกเลือดตายผมยิงมันไปแล้วแต่ว่า
มึงเรียกกูแต่มึงไม่รับกู
ก็รอมันนั่นแหละจนมันตกเลือดตาย
ก็เห็นมึงวิ่งอยู่ไง
ที่พวกมันเลยใช่ไหมเนี่ย เออเยี่ยมพนักงาน
ไปครบไปครบไปไปครบไป
เดี๋ยวพี่ไปดักสะพานให้ก่อน
เนี่ยของไข่กับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาของไว้ก่อน
เอาเสื้อผ้ามานี่เอาเสื้อผ้ามันมาเอาเสื้อผ้ามันมาเดี๋ยวไปทำเป็นที่ทำเตียง
หยิบเสื้อไปใส่ของไข่อยู่ในเสื้อ
ผมเก็บหมดแล้ว ในรถ
เอ เค ไม่
เดี๋ยวกลับไปบ้านกลับบ้านกลับบ้านก่อนกลับบ้าน
เอเคยี่สิบนัด
กลับบ้านก่อน
เราอะนะกลับหรือใครกลับ
เดี๋ยวเนี่ยพี่ต้องเอารถคันนี้กลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวไปจัดรถใหม่ก่อนเดี๋ยวผมซื้อรถคันเขียวให้
โอเค โอเค เดี๋ยวพี่คุ้มกันเพื่อนได้ไหมน้องน้องนุ๊กไปเองได้ปะ
เออ
ได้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 
นุกลับไปก่อนได้แล้วเดี๋ยวพี่รอกลับพร้อมคันที่ว่าขายเสร็จก็ได้
โอเค
ได้พี่ได้ได้ได้
เดี๋ยวดักสะพานให้ก่อน
ตัวแรกที่พี่ยิงตายอยู่ตรงไหนวะ
แล้วตรงสามแยกอ่ะพี่ของไอตัวตัวใครตายแล้วมันของตกไว้นะ
อือหือของแน่นๆจ้ะไปขึ้นรถ
ไปครับมา
ไขได้แล้วเหรอรถมัน
อืม
เดี๋ยวรอตะแป๊ะดิรอตะแป๊ะดิเผื่อมันเติมมาเอาปืนหน่อย
อ่าพี่น็อต ไม่ถ้างั้นผมเอา ผมพาพี่ป๊อปไปก่อนแล้วกัน
เออเอาเดี๋ยวกลับมารับพี่ด้วย
โอเค เดี๋ยว พี่ล่อมันตรงไหนวะเมื่อกี้
ตรงนี้ตรงนี้ผมเก็บไปแล้วนี่นี่ตรงนี้
เจม เก็บแล้วใช่ไหมโอเค
ตรงม่วงเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
มันชนพี่แต่พี่ไม่ตายอ่ะพี่ก็เด้งขึ้นรถมัน
ถ้าผมเอารถคันนี้กลับบ้านก่อนแล้วกัน
โอเคครับ
เจอกันอัลบั้มหน้านะเพื่อนบอกเลย
เผื่อมันจะห้าวขับมาอีกคัน
คีย์การ์ดมันเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อะไรหรอกพี่ป๊อปถ้าเมื่อกี้ <laughs> พี่
หืม
ถ้าเมื่อกี้แบบว่าพี่รออีกสักนิดเดียวไม่ยิงก่อนผมปา อี เอ็ม พี ใส่ให้ได้นะ
อ๋อเหรอไม่รู้
<laughs>
เอารถจอดหน้าบ้านนะ
ไอ้มันดันมามันดัน มันมามันดันมา
โอเค
เจมส์เจมส์เจมส์
หืม
กลับมาบ้านแล้วบอกนะกูจะซื้อรถคันใหม่ให้แล้วกูจะถ่ายของรถคันแดงออกให้หมดเลยเพราะว่าไม่ดีแล้ว
มึงมึงถ่ายรถของคันมันเนี่ยออกไปดีกว่า
ทำไม
แล้วก็ใส่ล็อกไปเลย
ฮะ
เออ
ไม่ไม่ไม่กูอีคันเขียวที่ระเบิดไปอ่ะอันนั้นกูมันมันเป็น
โอ้ยหลายตัว
โอ้ เล่นของหนักเลยเหรอ
หลายตัวจ้า
กำลังไปช่วยปืนไม่มีกระสุนด้วย เอ็ม พี ไฟว์ เหลือยี่สิบหกนัด
เดี๋ยวเจมไปช่วยเพื่อนไหม
เอาผมให้สองผมว่าจะเอาแม็กให้อยู่สองสองแม็ก
ไม่เป็นไรพี่มีลูกโม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสั่งรถแป๊บ
นุ้ไปเลยนุ้ไปนุ้ไป
ไม่ไม่กูสั่งรถแป๊บไอ้เหี้ย
พี่มีไวเปอร์พี่น็อตอยู่ไหน
อยู่กันอยู่มันว่ายน้ำข้ามกันมาทางขวานี่
ไอตัวปืนระเบิดเมื่อกี้ตายยัง มันตายสักตัวไหมเมื่อกี้
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้เจมเอารถเอารถเอารถเอ่อเออเออไอ้เหี้ยเอารถคันนี้ไปเจมเจมเจม
ก็พอ
พี่น็อตมันอยู่ไหนตัวนั้นอะที่พี่เห็นอะล่าสุด
ริมน้ำว่ายน้ำข้ามกันมาไม่รู้กี่ตัวว่ะ
เอ่อถอยมาได้ไหมถอยมาได้ไหมเดี๋ยวผมใส่เจลเข้าไปช่วยอีกแรงนึงเพราะว่าเดี๋ยวผมเอากล่องทำเตียงด้วยรอบเนี้ย
พี่ดันมาไกลแล้วดิ
ได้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 
เราต้องดันมาหาพวกพี่
ได้ได้
ดันต่อไปดันต่อไป
ดัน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 
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เกิดละซ้ายมือตัว
ล็อกอันนี้ออกก่อนที่เออแล้วกูจะขายของก่อนกูขายของขายของ
ผมพูดไปแล้ว
อุ้ยตายเลยเฮีย
โอ้ชิบหายละ
มีหลายตัวมีหลายตัว
เอาของอะไรไม่จำเป็นทิ้งของให้หมดเลย ขายของใส่กล้องใส่ของ
ใส่หูฟังอะไรไอ้เหี้ยฟังไม่รู้เรื่อง
เกือบละคิดว่าใส่หูฟังอยู่
กลับบ้านกลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมาก่อนกลับบ้าน ค่อยไปทีเดียว
ให้พี่พี่ป๊อปมีปืนป่ะน่ะเดี๋ยวปืนไม่มี
มีมี เอ็ม พีไฟว์ ยี่สิบหกนัดเนี่ย น่าจะได้สักตัว เดี๋ยวยื้อรอ
ไปด้วยไปด้วยที่บ้านเกิดแล้ว
ผมจัดของในรถให้อยู่พี่สักครู่
โอ้ยเหี้ย กูกูไปเกิดกูลืมอ่ะกูสร้างเตียงไว้ตรงปีศูนย์วิ่งไป ไปเติมป๊อป
ไอ้เชี่ย
ตายไหม
ไม่ตาย
เองอ่ะ
ผมก็ไม่ตาย
อ๋อกำลังวิ่งไป
มันตายแล้วมันตายแล้วไอ้เชี่ย
มีหลายตัวนะ
ปืน
เร็วโน้
มีตัว
ปืน
เร็วเร็วเร็ว
มันมีตัวแก้ผ้าด้วย
นี่แหละตัวแก้ผ้าแหละเมื่อกี้ที่ผมยิงตายอ่ะ
มันมีปืนไหม
มีมีมี
มีอีกตัวนึงนะไม่แก้ผ้าอีกตัวนึง
ไอ้เหี้ยปืนไวเปอร์หัวควายยิงไม่โดนเลย <laughs> ลูกโม่ไวเปอร์
เดี๋ยวพี่ไปเก็บศพพี่แล้วกันละ
เกิดใกล้อยู่ใช่ไหม
ใกล้อยู่ใกล้
เร่งให้เร่งให้อยู่เร่งตัวเองให้อยู่กูเร่งตัวเองให้อยู่แป๊บเจม
ขอตัดภาพแป๊บหนึ่งนะ
มามามา เร่งตัวเองให้อยู่กูเร่งตัวเองให้อยู่
เฮ้ย
โอ้โหสีสามสามแผล
เรียก ที่เป็นกระเป๋าไขมึงโยนทิ้ง
ตายกูตายตายกูตายตายกูตาย
ศพพี่ศพพี่ศพพี่มีเข็มไปเอาเข็มปักก่อน
เฉย
ไม่
ไหนกระเป๋าไข่มึง
ถึงปะวะสามสิบ
ศพพี่อยู่
ใส่แล้ว
นี่กระเป๋า
ในพุ่ม
ใส่แล้ว
ไข่อ่ะ
อยู่ในพุ่ม
นี่ชุดเสื้อ
มามามา
ศพพี่ในพุ่มมีทั้งผ้าพันแผลมีทั้งเข็มอ่ะใช้ผ้าพันแผลก็ได้
กูลากแล้วกูลากแล้ว
ที่ทำเตียงเอาไปแล้วเอาขวานเอามีดอันนี้ที่ไข
เหลือสามสิบ
ทันอยู่
อันนี้ลูกระเบิดออกไป
กระเพกอะดิ
พุ่มสีเขียวอ่อนๆนั่นแหละซ้ายมืออันเดียว
อี เอ็ม พี พวกที่ไข
ริมถนนเหรอ
มีดเอาไป
ใช่พุ่มมันที่ว่าซ้ายของถนนนั่นแหละ
ไปเจมส์ขึ้นรถไป
รอก่อนรอก่อนรอก่อน กูนั่งบนรถนี่แหละ
เดินเร็วกว่านี้ดิ
แล้วพี่น็อตอะ
มึงเห็นที่ไข่ไหมไอ้
พี่ถึงเตียงแล้ว
ที่ไข่ที่ไข่ที่ไข่เอานี่เอานี่
จะถึงพุ่มตัวเองแล้วนะ เห็นพุ่มแล้วทำไมไม่เห็นชื่อไอ้ป๊อปวะ ไม่เห็นชื่อไอ้ป๊อปละ
โอ้โหเมื่อไหรจะถึงผมเนี่ย
จอดตรงถนนเส้นขาวอะเนาะ
อ่าฮะได้ได้ เส้นข่าวทางไหนทางมาลงปูแดงปะ
ทางที่มึงขับรถกับพี่น็อตมาเมื่อกี้
แหละ
ยังไง
โอ้เข็มได้เข็ม
มีเข็มกับมีผ้า
ขอจึกทีนึงขอจึกทีนึง
ตรงเนี้ยใช่ไหม
อ่า
ไปอีกนิดนึง
ซีดเลยซีดเลยนี่ไง เอาคืนไปขอบคุณครับ
อีกนิดนึง
มีกระสุน เอ็ม พี ไฟว์ ป่ะ
ไม่มีอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมันมันเข้าถนนเกินเดี๋ยวมันเห็นออกขวาออกขวาออกขวา
ปืน
ไม่น่าอยากเอาปืนระเบิดยิงเลยกู
ตรงนี้ได้ไหม
ไปอีกไปอีกมันต้องไปอีกอ่ะ
เก้านัดว่ะ เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ย
ตรงไหนวะ มันต้องคอยบอกกู
ก็เพกป่ะเมื่อกี้
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
เออ
ใช่ใช่กระเพก
ไป ไปเลย
เฮียลูกหมดก่อน เอ็ม พี หก มีอยู่แม็กเดียว
เส้นขาว E หน้าเราเนี่ยซ้ายซ้าย
อืมกระสุนหมดด้วยปืนมัน
เข้าป่าไปเลย
จอดป่าอุ้ย
อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยกูก็ลืมดูอ่ะกูไม่เห็นเหมือนกัน
กูไม่เห็นเนี่ย เอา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 หน้าดันเอาหน้าดัน
ไปเลย
เอาเอารถไปไหนเอารถไปไหนตอนนี้เหรอ
เลยหมู่บ้านไปอีกอ่ะเลยหมู่บ้านไปหน่อยนึง
โอ้พี่อยู่สะพานกันนะตอนเนี้ย
มันไม่มาแล้วมั้ง
ขับมาสะพานเลยก็ได้
ไปเจมส์มามาสวาน
สะพาน
สะพานเหลือง
พี่ดันไปสะพานเลยเหรอ
ใช่
มันจะว่ายน้ำมา
มาเว้ยป๊อปมาป๊อปมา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 
เห็นมันมามันมานุจอด
ทิศเอ็นทิศเอ็นทิศเอ็น
ยังไม่ข้ามมันใช่ไหม
นอนอยู่หลังหินป๊อปเอออยู่หลังหินอยู่หลังหินซ้ายมือของสะพาน กล้องไม่มีว่ะเฮียมันนอนอยู่หลังหินแล้วน่ะ ลุกขึ้นมาแล้วลุกมาแล้วโดดขึ้นมาแล้ว
ใช่เนี่ย
ไกลไหมจากสะพาน
ไปกันนะ
อยู่หน้าสะพานแล้วหน้าสะพาน
เดี๋ยวรอรอมันข้ามสะพาน
กระโดดลงลงใต้สะพานไปแล้ว ลูกกูก็ไม่มีมีแต่ปืนระเบิด
ตรงนี้เจมส์ความรู้ไปยัง
เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้เข้า
เห็นผมละ อ้าย เอ็ม พี ไฟว์ กูเหลือยี่สิบนัด
วิ่งถอยมาหน่อยวิ่งถอยมาหน่อย
มันอยู่ไหน
มันอยู่ทางขวาของสะพานพี่มันก็ไม่กล้าดันมาเหมือนกัน
อะไร ซ้ายก็มีนะเมื่อกี้
โอเคพี่ดูตัวซ้ายไว้เดี๋ยวผมดูตัวขวา
สร้างเตียงเจมส์สร้างเตียงเดี๋ยว
มันไม่มีใครกล้าข้ามสะพานอ่ะตอนเนี้ย
เดี๋ยวนี้
อุ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตัวไหนตาย
ตัวตัวที่ว่าจะชาร์จป๊อปตายอยู่ด้านใต้
อ้าวมันข้ามมาตอนไหนวะ
เออเจมส์
ตรงข้ามเหลือฝั่งตรงข้ามตัวหนึ่งก็คนละตัวไง
เตียงเสร็จแล้วเตียงเสร็จแล้วเตียงกูเสร็จแล้ว
ไม่มันข้ามมาตอนไหนเถอะ
ไปไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนดึงดึงดึงปืนไปให้พี่เขาด้วย
เอ่อ นี่ไป
ไม่มีปืนเหรอพี่น็อต เฮ้ยมีมี
ดึงปืนไป
เอ็ม พี ไฟ
มีมีมี
ให้พี่เขา
เดี๋ยวผมเอา เอ็ม พี ไฟ ให้เดี๋ยวผมเอา เอ็ม พี ไฟ ให้กระสุนเพียบเดี๋ยวเอาไปให้
โอเค พี่ได้ปืนมาละ พี่ชาร์จฮะ
จากพกพกแต่ปืนระเบิดไป
มันอยู่ไหนเห็นไหมตัวขวา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น รู้แต่มันยิงปืนกลใส่อะ แบก เอ เค เจ็ดสี่ ยู มาด้วยวะ
ผมผม drop ไว้ของกระบอกมันผมเอามาแล้ว
ไอ้โน้ตเล่นเล่นซ้ายสะพาน ให้พี่ป๊อปกับพี่น็อตเล่นเล่นขวา แชร์จอหน่อย ผมจะได้ดูกัน
พี่ พี่ข้ามมาสะพานแล้ว
ข้ามไปแล้วเหรอ
เออพี่ข้ามมาแล้ว
หาอีกตัวหนึ่งไม่เจอว่ะยิงปืนอยู่นั่นแหละ
นี่ไงผมอยู่กับพี่พี่น็อตละ ล่าสุดเห็นตรงไหน
ฟากนี้อะ
รู้แหละ
ฟากสะพาน ได้ยินแค่เสียงปืนนะแต่หาตัวไม่เจอ
พี่ป๊อป
ครับ
พี่น็อตมาเอาปืนที่ผม เอ็ม พี ไฟว์ กระสุนเพียบ เดี๋ยวเอาปืนไปเติมให้
กูจะไปซื้อล้อกูดีๆอีพวกมึง ยังแบกรังผึ้งอยู่ที่ตัวอยู่เลย
มาของที่ผม
ไม่เจอว่ะพี่
เออมันถอยเหรอ
ตกใครตาย
ศพมันศพมัน
มาปืนที่ผม
เนี่ยปืนกองไว้ตรงเนี้ยรวมกัน
เอ พี ไฟว์ อ่ะกระสุนเอาไป
เฮ้ยมีรถมา
ไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีลูกระเบิดแล้ว เจ็บแล้วน่ะ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไม่ตาย
อือหือผมโดนยิงอ่ะเรายิงผม
เห็นเลือดตกแล้วน่ะ ไม่ได้ยิงลูกกูหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยปืนหมดแล้ววะ
อ่าอ่าไป
พี่น็อต drop ผ้าพันแผลให้หน่อย
ขับไปได้ไงวะ
พวกไหนอีกวะนี่
มีป๊อปมีปืนยัง
มันปืนหมดเหรอครับ
อ่ะ
ทิ้งกันแล้วทิ้งกันแล้ว
ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
นี่
ตัวเปล่าวะที่พี่เห็นน่ะ
ไม่มีปืนตอนแรกที่ว่าฝั่งตรงข้ามยิง
แล้วมันไปเอารถมาจากไหนวะไอ้ตัวเนี้ย นอกจากว่าคนละตี
ตัวนี้แหละ เมื่อกี้ไม่มีเกาะด้วยแม่ง
จัดปืนระเบิดลูกกูหมดแล้วไอ้เหี้ยปืนระเบิด
อุตส่าห์ตาย ยืนกันเป็นกองเลยอะผ้าพันแผล
ขอบคุณครับ หายแล้วพี่หายแล้ว
ไหนบ้านมันวะ
เนี่ยข้ามไปแล้วอยู่ทางทิศเอ็นเลยทางขวาของถนน
หนูขับรถมา
เอาบ้านมันเหรอ
อืม ไม่ทำไมเหมือนได้ยินเสียงรถจอดวะ
จอดบ้านมันละมั้ง
ฮะ บ้านอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ไม่ไกลเองนิดเดียวเอง
ขับออกไปซ้ายเมื่อกี้
อ๋อตามถนนเลย ตามถนนเส้นเหลืองอะ
แต่พี่เห็นมันลงไปป่านะป่าทางซ้ายเลย
อืมใช่แต่ผมเห็นมันอ้อมแล้วมันก็อ้อมขับตามถนนต่อ
อ๋อ น่าจะกลับบ้านมันแหละ ต้นมาจากไหนวะอ๋อไปลงกดลงแล้วซื้อรถหรือเปล่ามีมีมันออเดอร์ไหมเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่เหมือนกับว่ามัน
ไม่หนีมันติดเลทอยู่เวลาเนี้ย
กระสุนเหลือยี่สิบ กว่านัด สามสิบได้อยู่แม็กนึง ตีมันพิมพ์ ที่ อี เอ็ม เอส อะไรยอมยอมหมดของเล่นละ
เอาหมดของเล่นแล้ว
อ้าวมันพิมพ์เหรอ
อืม
ใช่เนี่ยเนี่ย